เกิดประเด็นขึ้นนะคะ พี่ทีมออกไปเที่ยวข้างนอกอะทุกคนแล้วอิ่มติดต่อไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลย ขอแค่ทักมาบอกคือมันเป็นห่วงไงเว้ย เข้าใจฟัง ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทาง Free Fire กันก่อนนะคะทุกคนกิจกรรมนี้นะคะ Cyclone Skater นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นท่าใช่ไหมนี่ท่าเปิดตัวใหม่ฮะทุกคนแล้วก็นี่ฮะ ice wall สุดเท่บอกเลยว่าแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบราชาอย่างนะแอนิเมชันเปิดตัว MVP สุดเท่นะคะทุกคนบอกเลยว่า2อย่างนี่คือแบบคือหยิมคิดว่า rare มากๆเลยนะคะสุ่มกันเลยแล้วกันนะคะ39 เพชรเฮ้ยไม่ใช่ดิ9 เพชรได้ ice wall เป็นครั้งแรกเลยบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่อิ่มแบบได้อันนี้มาทุกคนได้แบบดวงดีจัดๆเลยอะ โอเคเรียบร้อยก็นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูท่าเต็มๆมันนะคะบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะทุกคนนี่ดู เฮ้ย กิจกรรมนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ 18 นะคะถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะคะทุกคนก็คือมี 7 วันนั่นเองนะคะทุกคนต้องรีบๆนะคะบอกเลยว่าเท่มากๆนะคะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสะสางกับพี่ทีมกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคนตอนนี้คืออิ่มรีบถ่ายเลยนะเพราะว่าเกิดประเด็นขึ้นนะคะพี่ทีมออกไปเที่ยวข้างนอกทุกคนแล้วอิ่มติดต่อไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลยคือพี่ทีมนะคะออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ 10 ตั้งแต่วันพฤหัสตอนเช้าเห็นบอกว่าจะไปบ้านเพื่อนแถว พระราม 2บอกว่าจะไปแบบกินเลี้ยงอะไรเพื่อนสมัยเรียนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็นอนค้างกับเพื่อนนะคะแต่ว่าทุกคนพี่ทีมไม่รับสายอิ่มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเนี่ยจะให้ดูนะ โทรไม่ได้ด้วยซ้ำคืออิ่มโทรไปแล้วก็ทักแชทบอกว่าเอ้ยเป็นไงบ้างหายไปเลยทำอะไรอยู่นะคะพี่ทีมไม่ตอบกลับเลยนะคะทุกคนแล้วตอนนี้พี่ทีมก็ยังไม่กลับบ้านนะคะขณะนี้เป็นเวลา 11:40 น.นะคะทุกคนแบบ ฮัลโหลแบบว่าทำไมถึงไม่ตอบแชทไม่โทรหาไม่อะไรเลยอะ get feel ป่ะคือแบบหายไปทั้งคืนเลยทุกคนคือแบบไม่ติดต่ออะไรอิ่มกลับมาเลยนะสงสัยมากเลยว่าไปไหนทำอะไรบ้างไม่ถ่ายรายงานด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ทีมไปไหนก่อนอื่นโทรหาก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้เธอ
แล้วสรุปเธออยู่ไหนเนี่ย
เขาอยู่บนทางด่วน
ทางด่วน
ใช่ทางด่วน
แล้วทำไมเพิ่งจะกลับเหรอ
เอาก็เพิ่งกลับนี่ไงเธอสุดแล้วเนี่ย11 โมงเนี่ย
11 โมงเธอไปตั้งแต่วันไหนเธอไปตั้งแต่วันพฤหัสวันนี้วันอะไร
เขาไปมาไงเธอ
อะไรนะ
เขาไปแป๊บเดียวเขาไปแบบ
ใช่อยู่ถึงแม้ไปแป๊บเดียวแต่ว่าเธอไม่ตอบอะไรเขาเลยเขาโทรหาเธอเธอก็ไม่รับ
โอ้เธอมือถือมันไม่ได้ยินเสียงไงเสียงน้ำมันเปิดไม่ติด
แล้วจะปิดเสียงทำไม
เอ้าเขาไม่ได้ตั้งใจปีดมือเขาไปโดน
เธอ
เขาจะปีดของเธอทำไมเธอโทรมาเขาก็รับตลอด
รับตลอดแต่ค่ะเธอหายไปทั้งคืนเลย
แค่คืนเดียวเองที่รัก
อะถ้าเกิดเขาไปบ้างอะ
ไม่เอาหรอกเธอสวยเธอน่ารักเธอมีคนมาจีบ
แล้วทำไมอะทำไมทีเธอไปได้แล้วเขาไปไม่ได้
เอาก็เขาอยากอยู่กับเธออะ
อะแล้วเขาอยู่กับเธอไม่ได้เหรอตอนทำไมต้องไปอะเขาไม่เคยไปไหนเลยด้วยซ้ำนะ ยกเว้นกลับบ้าน
เขาไปหาเพื่อน
อ่ะ
โอ้โหเ
งั้นเขาก็จะไปหาเพื่อนเหมือนกัน
เธอไปเขาไม่รู้จักเพื่อนเธออะ
เอาเขาก็ไม่รู้จักเพื่อนเธอ
ที่รักแล้วเธอจะไปไหนไม่เอาหรอก
ไม่เอาอะไรขนาดเธอยังไปเลยเธอเอาเสื้อผ้าไปนอนค้างคืนด้วยซ้ำเธอไม่ได้บอกเขาเลยว่าทำอะไรอยู่
เขาเอาเสื้อผ้ามาเขาก็ไม่ได้ใส่เลยเขาเอาเสื้อผ้ามาเขาก็ไม่ได้ใส่
แล้วไงไม่ได้ใส่เลยยังไงก็เธอก็หายไปทั้งคืนเลยอะ
โอ้ที่รักก็ โทรศัพท์มันไม่ได้ยินนะเขาก็จะรับอยู่เขาเรียกเขารีบโทรมา
และ ไม่แล้วถึงแม้ว่าเขาไม่โทรไปเธอก็ไม่โทรหาเขา เธอหายไปทั้งคืนเลยไม่บอกเอ้ยอยู่นี่นะอยู่กับเพื่อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแค่บอก
เขาโทรอยู่
โทร ไม่ได้โทร
โทรหาเธอ โทรอยู่
ดูแชทไหม
เธอ
ดูแชทไหม
โอ้ที่รัก
โมโหเลยนะเขาว่าจะทำแบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเลยนะ แต่ตอนนี้คือเขาจะเริ่มโกรธเธอจริงๆละเขาจะเริ่มโกรธเธอจริงๆละทักมาบอกแค่นั้น
ที่รักเขาก็แค่แป๊บเดียว เขาก็แค่
ขอแค่ทักมาบอกคือมันเป็นห่วงไงเว้ยเข้าใจปะฟัง
ก็เขาหลับ เขาไม่ได้หลับแต่เธอ เขาไม่ได้หลับ
บอกว่าให้ฟัง
เออ ครับ
ทักมาบอกเขาเฉยๆก็ได้ว่าเฮ้ยเออเนี่ยอยู่บ้านเพื่อนแล้วนะเดี๋ยวจะกินอะไรกันกินเลี้ยงกันอะไรก็ตามสบายแค่ทักมาบอกก็ถึงไหนแล้วแต่นี่คือเธอหายไปตั้งแต่ 7-8 โมงแล้วก็เงียบไปทั้งวันแล้วก็หายไปทั้งคืน เขาโทรหาแล้วเธอก็ไม่รับ
ที่รักคือเขาอะกำลัง จะทักบอกเธอแล้วเขาเพิ่งตื่นไงเนี่ยเขาก็รีบโทรหาเธอเลย
แล้วทั้งวันทำไมไม่โทร
ก็หลับอยู่ไงเตงเขาหลับอยู่เขา
เธออย่าเขาเข้าไปดูใน
ตอนเธอ เขา
คอมเธอเธอฟังเธอเขาเข้าไปดูในคอมเธอเธอเขาเห็นเธอตอบแชทเพื่อนแต่เธอไม่ตอบแชทเขา
โอ้เธอ เขาหลับเขาไม่เห็น เขาเพิ่งเห็นนี่
เขาบอกว่าตอนตี 2เธอตอบแชทเพื่อนเขาโทรหาเธอตอน4 ทุ่มแต่เธอไม่ตอบแชทเขา
มากเขาไม่เห็นไงเจ๊ง เอ๊ะ
ให้เขาแคปหลักฐานในแชทเธอไหม
เขาคิดว่าเธอ เขาคิดว่าเธออะหลับไปแล้ว
แล้วทักมาบอกเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้คือนี่คือแบบไม่ทักอะไรมาเลย
โอ้เขาขนาดเขานอนหลับเขายังฝันถึงเธอเลยจะเอาอะไร
อย่ามาตอแหล
เอา เธอเอาพูดความจริงเธอก็ด่าเขาตอแหล
ไม่เธอ ถ้าเกิดเธอบริสุทธิ์ใจเธอ
คือหน้าเธออะอยู่ใน
อะไร
คือหน้าเธออยู่ในหัวเขาตลอดเวลาเนี่ยล่ะ
คิดว่าเขาเชื่อเหรอเธอหายไปทั้งวันทั้งคืนแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะไปบ้าง
อุ้ยเขา
เขาจะไปหาเพื่อน
ไม่เอาได้ละ
ไม่เขาบอกไว้เลยเขาจะหาเพื่อนเขาจะไปหาเพื่อน
เธออย่าเอาคืนดี
แค่นั้นแหละ
เจ้า
เขาจะไปหาเพื่อน
เดไม่เอาดิละ
ที่รักอะไร
เขากำลังกลับไปหาเธอ
แล้วไงเธอไม่ต้องกลับก็ได้เธอจะไปเที่ยวอีกคืนนึงก็ได้
โอ้ไม่เอาเขาว่าจะกลับ ไม่เอาเต็ม
ไม่เดี๋ยวเขาจะไปเธอ
เธออย่าทำแบบนี้โอ้เขาเรียกข้าวเดี๋ยวเขาพาไปกินข้าวลอยของลอยอ่ะ
พอเธอมา พอเธอมาใช่ป่ะเดี๋ยวเขาก็จะเก็บของไปหาเพื่อนเขาเหมือนกันเพื่อนเขาชวนอยู่
ไม่เอาเขาพาเธอไปกินชาบูก็ได้เอา
ถามไหมว่าอยากกินปะ
อยากกินเขารู้ว่าเธอชอบกินชาบู
ชอบกินแต่เขาก็ไม่อยากกินตอนนี้
ก็ไม่เป็นไรก็หิวเขาไปกินไงเขาพาไปเลี้ยง
แล้วไงอะตอนยังไงอะเขาโกรธเธออยู่อะ
ไอ้รัก โอ้ยเดี๋ยวเขาไปจุบจุบหาก่อน
แล้วไงเขาโกรธเธออยู่
โอ้ยหากดอะไรที่ลาแต่กดเธอไม่น่ารักนะถ้าเธอแบบยิ้มหวานๆเธอน่ารักมากเลยที่รัก
เธออย่ามาแบบมาเล่นลิ้นได้ปะรู้ว่าตัวเองผิดแล้วเธอยังมาเล่นลิ้นอะ
เล่นลิ้นอะไรเขาไม่ได้เล่นลิ้นเขาคิดถึงเธอจริง
เธอมาเล่นลิ้นอะเธอแบบโอ้
ลิ้นอะไรอ่ะผมไม่ได้
แค่ทัก ไม่อยากจะเถียงด้วยแล้วแล้วแต่ไป
อะไรเธอ
ตามนี้นะคะทุกคนคือตอนนี้พี่ทีมกำลังกลับมานะคือหายไป 24-25 ชั่วโมงเต็มๆโดยที่ไม่ติดต่ออิ๋มสักคำไม่โทรหาสักสายทุกคน บอกเลยว่าตอนนี้คือโมโหมากแต่รอตอนพี่ทีมกลับมานะทุกคนว่าจะเป็นยังไง ทุกคนคะตอนนี้นะคะคืออิ๋มรอพี่ทีมกลับมานะคะทุกคนตอนนี้นะเป็นเวลาเที่ยงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะพี่ทีมกลับมาหรือยัง เรียบร้อยยังไม่กลับ ถึงหรือยัง ฮัลโหลเมื่อไหร่จะมา
เนี่ยมันจะเลี้ยวเข้าซอยบ้านอยู่แล้วเธ
เอ้ามาแล้วเหรอ
อสัญญาว่าเธอห้ามตีเขา
เฮ้อได้
จ้าก่อนแม่เขาไม่เลี้ยว
เลี้ยวเข้ามาด่วน
เออ
เข้ามาเร็วๆ
เอาดี
มาแล้วทุกคน
ที่รักจะรีบอะไรขนาดนั้นนี่ เขาก็รีบมาสุดๆเลยเนี่ย
จะดูว่าของอะไร มีเครื่องสำอางผู้หญิงอะไรหรือเปล่า
ไม่มี เขาก็รีบมาหา
ก็เธอไม่นี่เขาอ่ะ ไม่ตอบไอ้เดเขาอ่ะ
ไม่อะไรอ่ะ เนี่ยเขาก็แค่ไปวัน
ฮะ
เขาแค่ไปวันเดียวเองที่รัก
เธอไปที่ไหน
วันนี้เธอน่ารักจังเลย
ไม่เธอไม่ต้องมานี่ เธอไปที่ไหนมา
ก็ไปแถวบ้านเก่าเขาละเลย
แถวบ้านเก่าที่ไหน
ถึงนู่นแถวนั่นน่ะแหละ
ที่ไหน แถวบ้านเก่าที่ไหน
เขาคิดถึงเธอเนี่ยที่จริงเขากลับไปเย็นนะเขารีบแบบรีบกลับมาหาเธอเลยเนี่ยคิดถึงเธอ โอ้ที่รักเขาก็รีบไปรีบกลับเลยเนี่ยเขาคิดถึงเธอ
รีบไปรีบกลับอะไรเขาขอ เธอหายไปทั้งคืนทั้งวัน อย่าเพิ่งมาจับ
เขาไม่ได้หายก่อนไปเขาก็โทรคุยกับเธออยู่
หยุด ก่อนไปตอนไหน
ก็ก่อนไปไง
ก่อนไปตอนไหน
เขาก็คุยกับเธออยู่
เขาหมายถึงไปแล้วไม่ถึงไม่นี่เขาอย่ามาจับ
โอ้ ที่รักอย่าตีเขา เขาก็รีบกลับมาแล้วเนี่ยเธอ
อย่ามาจับอย่าพึ่ง
จะรัก วันนี้เธอน่ารักมากเลยเขา
ไม่เขาถามอย่างเดียว
คิดถึงเธอ
หยุด
โอ้ยเจ๊
เขาถามอย่างเดียว ไปแล้วทำไมไม่ทักมาบอก
เขาก็ไปก่อนไปเขาก็บอกเธอแล้ว
หมายถึงไปถึง
โอ้ยก็จะรู้เหรอปกติเธอไม่ถามไม่ตามเขา
อ่ะได้เอานะ
ไม่ ที่รักเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น เธอตามเขาว่าโอเควันหลังเขาจะบอก
เขาจะไม่โทรหาเธอ
วันหลังเขาจะโทรหาเธอทุกชั่วโมงเลย
ไม่ต้องโทรหาทุกชั่วโมงมึงแค่ทักมาบอกกูเท่านั้น
เขาจะไปรู้เหรอเธอเขาคิดถึงเธอเขาเห็นเธอโทรมาเขาก็รีบกลับเลย
รีบโทรอะไรเธอตอบแชทเพื่อนแต่เธอไม่ตอบแชทเขา
ไม่แชทเพื่อนมันเด้งมาก่อนไง
อ๋อแชทเพื่อนได้มาก่อน ก็เลยไม่เห็นแชทเขา
อ๋อไม่เขาไม่ได้หมายความไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเธอใจเย็นเธออย่าตีเขาเขาขอร้องค่อยๆคุยกันดีที่รักเขาก็กลับมาแล้วเนี่ยเธออยากกอดเขาใช่ไหม
คิดยังไงอยากกอดเขาอะไรคิดอะไรอะเธออะไรเธออยากกอดเขาอะไรเขาไม่ได้อยากกอดเธอแต่เขาอยากกระทืบเธอทืบเธอ
โอ้เธอไม่เอาแล้วมันหมดยุคเมียกระทืบผัวแล้วเธอ
งั้นเขาจะไม่กระทืบเธอจะไปที่ไหนก็เชิญ
ไม่ เธออย่าทิ้งเขา
เธอไปที่ไหนก็เชิญ
ไม่เขาไม่ไปแล้วเขาจะอยู่กับเธอเนี่ย
ไม่เธอจะไปเธออะไรที่ไหนก็เชิญพอเขาไปแล้วเธออย่ามายุ่งกับเขาแล้วกัน
ไม่เอา ไม่เอา
เธอห้ามโทรห้ามอะไรมาเขาแล้วกันแต่เขาจะบอกว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรแต่เขาจะไม่ไอ้นี่กับเธอโอเคปะ
โอ้เธอก็พูดเกิน ไม่เอา
แล้วทีเธอทำไมไม่ทำวะฮะ
ก็เขาจะทำแล้วนี่ไง
แล้วทีตัวเองไม่ทำอ่ะคือตั้งแต่เลิกกันไปนี่คือไอ้นี่เลยใช่ไหม
เขาไม่ได้ ไม่
ชินเลยใช่ปะไม่ทักบอกเขาเลย
เขาไม่ได้ชิน
เลิกกันไปแค่2 เดือนนี่คือชินใช่ไหมแบบไม่มีการทักบอกอะไรเลยเนี่ยคิดว่าไม่ โอ๊ยกูไม่อยาก
โง่จะไม่เอาไม่ตี เขาขอโทษ เขาจะไม่ทำแล้ว นะครับเราไม่ทำแล้วเธอมา ดีกันเถอะที่รักวันนี้เธอสวยมากเลย
ดูสภาพคนนี้ไม่ได้อาบน้ำรอทั้งคืน
ทำไมไม่อาบ <laughs> ที่รักเอาไว้ข้างล่างดีแล้ว เราอาบพร้อมเขาเหรอ เดี๋ยวเขาอาบให้ พอแล้วเธอจะขึ้นมาทำไม
เขาอยากเอาขึ้น
เดี๋ยวเขานวด
ไม่ต้อง อยาก
เธอเดี๋ยวมันโดนหน้าเขาแล้วเขาจะรับสายเธอเลยเขาเนี้ยเขาจะโทรหาเธอชั่วโมง
บอกว่าจะรับก็ไม่รับ
เดี๋ยวเขาโทรหาเธอเป็นชั่วโมงเลยเขาเนี้ย
ไม่ได้อยากให้โทรรายงานทุกชั่วโมงแค่บอกว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่ตรงนี้นะแค่นั้นไม่ได้ต้องการให้โทรมาคอยเลย24
เขาหิวข้าว
ชั่วโมงไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นแต่คือเป็นห่วงไง
เขารู้แล้ววันหลังเขาจะโทรหาเธอเลยตลอดเวลา
ไม่บอกว่าไม่ต้องโทรตลอดเวลา
เอาไม่ตลอดเวลาก็ได้อะ ชั่วโมงหนึ่งทีหนึ่งนะ
เธอยิ่งกวนตีนเขาอะจริง
เขาไม่ได้กวนตีนเธอเขาพูดดิ
บอกว่า
เขาให้เขาทำยังไงบอกเขา
แค่ทักมาบอก
เดี๋ยวเขาทักบอกเธอ
แค่นั้น
วันหลังเขาถึงเขาทักบอกเธอเลยว่าที่รักอะไรเงี้ย
ให้รู้บ้างคือก็คือคิดแหละว่าไปกับเพื่อนยังไงมันก็ต้องขับรถมันก็เป็นห่วงอะไรอย่างงี้ไง
นะครับเขาขับอยู่60เอง
60 บ้านเธอดิ
โอ้
กระทืบเพราะอันนี้แหละ
ที่รักวันนี้เธอน่ารักเธอไม่เหมาะกับเป็นคนใจร้ายนะเธอ
ทำตัวก็ดูทำตัวคิดว่าเขาควรเหมาะเป็นคนไอ้นี่ไหมคนน่ารัก
เขาไม่ทำแล้ววันหลังเขาไม่ไปแล้วเขาจะเธอไปด้วย
ผมไม่ไป
เธออย่ากวนตีนเลย
แค่นี้แหละ บอกเลยว่าคลิปนี้คือเรียวๆ แบบอะไรฮะ
อะไร
แบบอะไร
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่รักไม่กินข้าวไปเดี๋ยวเขาสั่งข้าวให้กินเขาจะเลี้ยงชาบูเธอมันเนี้ย
ต่อไปเขาไปเที่ยวแล้ว ไม่กินไม่ไป
ไม่กินก็ดีเดี๋ยวเขากินเตี๋ยวก่อน โอ้ที่รัก